M A X.
โอกาสนี้นะคะเราจะเข้าสู่ขั้นตอนของพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะในการสัมมนาหัวข้อการสัมมนาฝึกปฏิบัติงานสหกิจศึกษา
สัมมนาทุกท่านนะครับที่ต้องการตัดสินใจในการเลือกปฏิบัติงานสหกิจในโอกาสต่อไปนะครับโอกาสนี้นะครับขอชี้แจงกำหนดการคร่าวๆก่อนนะครับ
อันนี้สี่
กำหนดการการสัมมนา
อันนี้สี่
ฝึกปฏิบัติงานสหกิจนะครับเวลาการแสดงเปิดงานสัมมนาโดยนักศึกษาวิชาสาขาวิชาพัฒนาการท่องเที่ยวเวลา 9:30 น.สัมมนาฝึกปฏิบัติงานสหกิจกลุ่มที่ 1 เวลา 10:15 น.พักรับประทานอาหารว่าง
แล้วพอน้องเยอะๆเริ่มเต็มห้อง นะคะ ประมาณ8โมงเนี่ยอาจารย์เชื่อว่าน้องประมาณ8:15นะคะน้องจะเต็มห้องแล้วอาจารย์หลายท่านก็ ปกติอาจารย์ตรงต่อเวลาแต่นักศึกษาไม่ตรงเวลา
ลงมาเพื่อมวลชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ใหญ่ยิ่ง
ให้เขามาแนะนำให้เราได้ฟัง
ใช่ค่ะก่อนอื่นเราต้องไปนั่งกันก่อน
ครับผมขออนุญาตนะครับ
เรามีหลังจากที่เราโดนหัวหน้าที่เป็น หัวหน้าใหญ่ๆด่าเราแล้วเราก็สามารถทำได้ แต่ที่ ปัญหาเยอะนะคะแต่ว่า บอกได้แค่นี้ว่าระบบไม่ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
แล้วมีปัญหา ที่โรงแรม คนเดียวเหมือนกันนะคะ ซึ่งสาเหตุที่เลือกไปที่นี่นะคะก็เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นโรงแรมที่พี่ศึกษาดูแล้วเป็นโรงแรมที่สวยนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงนะคะเป็นโรงแรมที่เปิดใหม่มาประมาณ
นักศึกษาสาขาวิชาพัฒนาการท่องเที่ยวชั้นปีที่ 4 ค่ะ
ครับในวันนี้นะครับเราสองคนนะครับทำหน้าที่นะครับเป็นพิธีกรดำเนินรายการโครงการสัมมนาในวันนี้นะครับ ครับก่อนอื่นเลยนะครับ ท่านผู้เข้าร่วมสัมมนา
พี่มีมอเตอร์ไซค์ใช่ไหมเพราะเวลาหามอเตอร์ไซค์พี่อะไรอย่างเงี้ย พาไปส่ง
ค่ะ ไม่ต้องแย่งกันเลยนะคะอ่ะใครมีปัญหา
ปัญหาของพี่เป็นปัญหาที่หนักมากนะครับปัญหาของพี่ก็คือตอนแรกพี่ก็จะย้ายที่ฝึกงานเพราะว่ารู้สึกว่างานที่นั่นไม่เป็นระบบถึงจะเป็น five star นะคะแต่ก็การบริหารจัดการที่แบบว่า
มีปัญหาการทำงานอะไรบ้างไหมคะ
ค่ะสำหรับตัวของพี่เองนะคะในส่วนของเรื่องของปัญหานี่ก็คือว่าจะมีเฉพาะแรกๆค่ะที่เข้าไปจะต้องจำข้อมูลเกี่ยวกับเมนูสปาอะไรทั้งหมดนะคะซึ่งก็จะมีข้อมูลค่อนข้างจะมากหน่อยนะคะ
พวกเราทั้งสองคนนะครับได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรสัมภาษณ์นะครับในช่วงบ่ายของเราวันนี้นะครับ
ครับเรียกว่าพิธีกรสัมภาษณ์ในช่วงเช้าเป็นยังไง
ใช่ไหมคะแล้วก็พี่ปุ้ยนะคะนางสาวอรพันธ์อ่อนสายค่ะ
เอา
ฉันแง
เนี่ยให้น้ำเลยช่วยเนี่ยน้ำเลยอ่ะทำบ่อยโรงแรมอ่ะ
เงียบไปแล้วเงียบไปแล้ว พูดไปเนี่ย
มึงทำบ่อย
5 4 3 2 1 action จะรับประโยชน์แบบเต็มเต็ม เต็มเต็ม
เออทำไมน้องไม่เอาแบบนี้
การสัมมนาครั้งนี้มีค่าสำหรับทุกคน